อ่ะอีกรอบหนึ่งพอนะครับ นี่กระบองเจ็ดหมื่นกระบองเอ่ออะไรนะ มหาสมุทร นี่ฟาดแปดหมื่นครับวูกงครับวูกงอ่ะจิ๊จ๊จิ๊จ๊จิ๊จ๊จิ๊ข้าคือตาซุนเยะนี่ไงทุบกระบาลแตกลองจิ๊จ๊จิ๊จ๊จิ๊ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะวันนี้เราอยู่ใน Everchest นะครับ ก็มารวมโค้ดแจกให้ก็คือหมีก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ค่อยได้ลงงานเท่าไหร่นะครับ ก็เออก็สนุกดีนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเข้าใจระบบด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่โค้ดก่อนกดซ้ายบนเสร็จแล้วกดรหัสแรกของขวัญนะครับ ตอนนี้มีอยู่ แปด โค้ดเหมือนเดิมไม่มีเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตบอกตัวละครแล้วเอา tier ให้ดูแต่นี่มันเป็น tier เก่านะ แต่ก็พอใช้ได้อยู่มีว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวบอกตัวละครที่ตอนที่ควรปั้นนะครับ มีอยู่ประมาณ ห้า ตัวได้ที่แบบเขานิยมสุดๆนะนะฝุดๆเลย แล้วก็ในส่วนอาชีพคลาสหลักเราใช้อะไรดีอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีขอพูดไล่เลยนะ เอาแบบนิยมเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนหลอดอูดนะ มันอ่านว่าอูรุตหรือหลอดอูดวะเออเออเนี่ยแหละตัวนี้แหละ เพราะว่าเออพี่หนวดหยองเนี่ยเราสามารถหาตัวละครซ้ำง่ายครับ เราสามารถหาตัวละครซ้ำง่าย ก็ตัวเขาเป็นตัวที่ละครค่อนข้างถึกมาก แล้วก็มี damage ด้วยก็ควรจะปั้นนะครับ มันปั้นง่ายอ่ะอืมมันระดับเทพเจ้าง่ายมาก status มันสูงเวอร์เลยพลังอ่ะ ต่อไปตัวที่สองรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้แล้วก็คือคาราทาครับ แต่ว่าตัวนางจะมีปัญหาอย่างนึงคือมันเปิดซ้ำยากคนก็เลยไม่ค่อยนิยมนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดเปิดซ้ำเยอะก็ใช้ได้อยู่อ่าต่อไปอีกตัวหนึ่งที่คนนิยมกันก็คือเจอราร์ดนะครับ ก็เป็นตัวละครสาย sup ก็คือพระของปาร์ตี้นั่นแหละ ถ้าซ้ำเยอะก็สามารถปั้นได้นะครับ อ่าต่อไปถ้าเกิดตัวละครตัวอื่นเป็น tier S S ใช่ไหม ตัวนี้คือเป็นตัวละคร tier S ครับเขาเรียกว่าพี่ทอ พี่ทอนี่ทั้ง tank damage แรงมาก คือเป็นตัวละครที่น่าจะเก่งสุดในเกมมาแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเปิดซ้ำกันยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครเปิดซ้ำได้เยอะก็ปั้นเลยแบบไม่ต้องคิดเก่งสุดในเกมมาแหละ ถ้าเกิดสมมติเอ่อเปิดสามารถปั้นพี่เขาได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตพูดถึงตัวละครที่คนคนค่อนข้างนิยมกันนะเออ อ่าต่อไปอีกตัวหนึ่งสายแดงก็น้องเฟย์นะครับ น้องเฟย์เออสายแดงถูกแล้วเนี่ยน้องเฟย์ครับคนนิยมปั้นครับก็สามารถปั้นได้ถ้าเกิดใครมีตัวซ้ำเอาง่ายตัวที่หมีพูดมาทั้งหมดอ่ะเพื่อนๆมีซ้ำเยอะก็ปั้นตัวนั้นไปเลยเอาแบบง่ายๆเลยอ่าต่อไปเป็นในส่วนนักเวทออกนะครับหมอนะมี buff โจมตีโจมตีค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างเก่งก็ตัวละครออกค่อนข้างง่าย ก็ถ้าเกิดใครมีซ้ำเยอะก็ก็สามารถปั้นได้ อ่าต่อไปเป็นส่วนพี่หมาป่าโฮลาฮักนะครับก็เป็นในส่วนการเรียก summon ออกมา ช่วยทำให้ฝั่งเราตายยากขึ้นเยอะ ก็ส่วนใหญ่เขาปั้นกันเยอะอ่ะเออก็ลองดูนะครับ ตัวอื่นไม่เห็นคนพูดมีแค่นี้อ่าต่อไปเป็นในส่วนถ้าเป็นตัวละคร สายเอ่อสีแดงนะครับ ก็ต้องเป็นในส่วนซุงหงอคงวูกงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวละครของเขาค่อนข้างเป็นตัวละคร late game นะ เอ่อกลางเกมกับต้นเกมค่อนข้างกากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆปั้น late game ได้เก่ง ตัวของเขาก็จะมี passive ในส่วนถ้าเกิดสมมติหงอคงหลบหลีกได้ มันก็จะร่างแยกออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ของหมีก็เห็นมันแยกออกมาประมาณสองร่างตีแรงนะ มันเหมือนออกแนวแบบต้องปั้นให้สุดอะถ้าปั้นสุดก็เก่ง ถ้าปั้นไม่สุดก็ไม่เก่งนะครับ เป็นสาย Hunter Shadow นะครับ ประวัติซุนหงอคงก็สามารถขึ้นไปอาละวาดบนสวรรค์ตบเทพเจ้าได้หมดเลยครับ มีแพ้แค่พายุไรองค์เดียวเท่านั้นเอง ไม่งั้นซุนหงอคงก็จะกลายเป็นเทพเจ้าไปเลยนะครับ ที่ไม่มีใครต่อกรได้ รู้สึกคู่คู่แข่งกับซุนหงอคงจะเป็นอะไรนะเทพสามตาใช่ไหมอ่าประมาณนี้นะครับที่สูสีนะ องค์อื่นสู้แกไม่ได้หมดเลยนะครับประมาณนี้ ก็นั่นแหละ เออ ถ้าเกิดสมมุติปั้นแกได้สุดมันก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเออปั้นได้แค่แบบตัวสองตัวก็คงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ตัวละครอื่นหมีไม่เห็นคนเขาพูดถึงนะ ส่วนใหญ่จะมีแค่ที่หมีแนะนำแค่นี้ครับ แค่นี้เองคนที่นิยมกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมุติไม่รู้จะปั้นตัวไหนก็เปิดซ้ำเยอะๆก็เอาเนี่ยหลอดเนี่ยแหละหลอดอูเนี่ยง่ายสุดแล้ว หรือว่าจะเป็นในส่วนถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่หมีก็แนะนำให้รีหาพี่ทอครับ เอาพี่ทอเยอะๆเลย หรือว่าถ้าเกิดจะเล่นใหม่ไปรับ ไอ ดี ก็ได้หาพี่ทอเยอะเลย พี่ทอนี่คือตัว The Back The Series นะครับ ไม่มีอะไรที่เกินไปกว่าแกแล้ว แต่ตัวอื่นมันจะเปิดง่าย อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ลุงค้อนแบกหลังหักเลยใช่ไหมใช่ครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงนะ ลุงค้อนแบกหลังหักเลยไม่มี ไม่มีอะไรที่ไอ้นี่อีกแล้ว อ่าต่อไปเป็นในส่วนสายอาชีพนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปลงแต่คอนแล้วก็ลุงกับลุงกับหนวดหย่องใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นแท้งสองเลย เพราะนั้นเพื่อนๆควรจะเล่น damage แต่ว่าของหมีหมีก็เล่นสายแท้งนะ เออหมีว่ามันตายยากดีนะครับ เกมนี้มันก็จะมีคาดเยอะเห็นไหมเนี่ย เราสามารถนี่เล่นเออนักรบได้นี่สายเอ้ยไม่ใช่อยู่นี่ครับนี่ ranger ธนู นักรบนะครับ แต่ของหมีเล่นแทงนะหมีว่ามันตายยากมันผ่านด่านง่ายดีอะเออแล้วตัวซุงหงอคงมันค่อนข้างนี่มันจะเป็นต้องมีแทงนะครับ หรือว่าจะเล่นนักฆ่าก็ได้เกิดเพื่อนๆแบบมีแทงที่แบบว่ามั่นใจแล้ว มันก็ดีหมดแหละเอออยู่ที่ว่าเราจัดทีมนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวทีมของหมีให้ดูนะพลังไปสองล้านแล้วเหรอเนี่ย สังเกตเลยว่าลุงลุงกับตัวหมีนี่ถึกมาก แต่ตัวหมีก็ยังถึกน้อยกว่าเห็นไหมเห็นมนุษย์ลุงดิเลือดไม่ลดเลยแทงเป็นแทงที่เถื่อนมากนะ damage ก็พอมีนะครับ เถื่อนชิบเป่งเลย แต่หงอคงตีแรงนะหงอคงตีก็ เอ็ม วี พี อ่ะโอ้โหใครบอกซาตึงเหย่ อะไรนะต้าซึ่งเหย่ไม่โหดไม่จริงนะ damage แรงนะครับ แต่ว่าตัวเขา <laughs> ตัวบางจริงอาจจะต้องแบบเป็นในส่วนแบบปั้น late game แล้วอะไรเงี้ยถ้า late game เก่งนะครับงูมูกงนะครับซึ่งหงอคุณต้าซื่อเหยียน กระบวนท่าเจ็ดสิบสามกระบวนท่าหรือเจ็ดสิบหกว่ามีลืมแล้วเออเคยดูนานแล้วนะครับ อ่าสำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่นสิบเกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่าต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบบาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละสิบสองบาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับสามสิบวันกับเก้าสิบวันซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้าบาทเหลือสองร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือห้าร้อยสี่สิบบาทเหลือสามร้อยยี่สิบบาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ จิ๊ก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 นี่ครับทีมให้นี่เจี๊ยกตีห้าหมื่นเป็นไงล่ะเออ เอ็ม วี พี ค่ะโหถ้าเกิดโง่คงนี่บอกเลยนะถ้ามีแท้งสองนี่ไม่มีทางตายเลย แท้งช่วยดูดตีนนะครับเอาเลยครับเต็มที่เลย นี่ครับงอคงนี้กระบองอะไรนะ ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะไอกระบองมหาสมุทรเออนี่ฟาดห้าหมื่นครับซึ่งงอคงจิ๊ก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 นี่ตีหัวแตกครับนี่แปดหมื่นสองสลายครับกูจะตายทุกรอบเลยซึ่งงอคงกู อ่ะเดี๋ยวรีวิวทีเดี๋ยวมีไปแล้วครับก็เอาเป็นว่าแนะนำเกมสำหรับเอ่อ Everchest ก็ค่อนข้างเป็นเกมแนวสไตล์ idle ที่ อ๋อมันเป็นธีมยุโรปอะถ้าคนชอบยุโรปน่าจะชอบนะครับซึ่งก็คงกระบองมหาสมุทรกลืนกินไอ้นี่แยกร่างช่วยกันตีหัวครับโอ้ยนี่มีแยกสี่ร่างเห็นไหมคือเวลาหลบได้มันจะแยกร่างเห็นไหมแยกได้สี่ร่าง ไม่รู้ว่ามากกว่านี้หรือเปล่าถ้ามากกว่านี้ก็คือมันเป็นตัวละครที่ต้องปั้นให้สุดครับถ้าปั้นสุดแต่เก่งถ้าปั้นไม่สุดก็กากอืมอันนี้พูดกันตรงๆนะ อ่ะอีกรอบหนึ่งพอแล้วครับนี่กระบองเจ็ดหมื่นกระบองเอ่ออะไรนะมหาสมุทร นี่ฟาดแปดหมื่นครับวูกงครับวูกงอ่ะจิ๊ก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 ข้าคือตาซุนเยะนี่ไงทุบกระบาลแตกลองจิ๊ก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  เล่นกับลิงเหรอเล่นกับลิงเหรอนี่ลิงตีหัวแตกหมดอะบอกเลย หรือว่าเล่นแท้งสองอ่ะซึ่งหงอคงมันจะแบบดึงพลังออกมาได้เยอะนะครับถ้าเพื่อนๆไปเล่นตัว damage เราจะตายไวมากแล้วทีนี้คือไม่มีใครไปกันให้ซุงหงอคงซุงหงอคงก็จะไล่ลำไม่ได้นี่แยกร่างมาสี่แล้วบูกงนี่แยกร่างเวลาตัวเราตีตัวตัวแยกร่างก็จะตีตามเห็นไหมตีทีเป็นหมื่นนะตัวแยกร่างอ่ะนี่ไงเจี๊ยกเก้าหมื่นเข้าให้จิ๊ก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 นี่ไง อ่ะเรียบร้อยครับก็ เป็นการแนะนำเอ่อเกมนี้ด้วยนะครับก็เป็นงานด้วยส่วนหนึ่งแหละก็มา ดึงให้ผู้เล่นละกันอ่ะเผื่อมีใครอาจจะแบบเห็นแล้วเฮ้ยอาจจะชอบอาจจะลองมาเปิดใจลองเล่นเอ่อ Ever Everchest ดูนะครับก็ค่อนข้างเป็นเกมที่ใช้ได้เกมหนึ่งเลยนะ แนวสไตล์ idle คือแบบอันนี้หมีบอกกันนะแม่งไม่ต้องเติมเลยเกมแต่เติมได้ก็ดีนะครับ <laughs> อันนี้ฝากการตลาดนิดนึงคือถ้าเติมได้ก็ดีครับ เพราะว่าแพ็คมันถูกมากนะเพื่อนๆ แพ็คเกมนี้ไม่ได้แพงเลยเนี่ย เนี่ยดูดิเก้าบาทก็มาดูดิ ราคาย่อมเยาสำหรับเศรษฐกิจตอนนี้ไม่มีขายตรงนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีบอสพอตรงนี้นะไม่มีนะ <laughs> รอเล่นนะครับ เนี่ยแพ็คมันถูกนะแพ็คมันไม่ได้ขายแพงนะราคาเก้าบาทร้อยหนึ่งสองร้อยเนี่ย แล้วถามว่าถ้าไม่เติมเล่นได้ไหมเล่นได้ครับหมีก็เล่นเนี่ยหมีสายฟรีเลยเนี่ยไม่ได้เติมสักแพ็คเลยเนี่ย เนี่ยมีเติมครั้งแรกเนี่ยเนี่ยได้โงโงโงไอวูกงเลยครับก็ซุนหงอคงนะครับ แล้วก็ นี่ไปเติมอีกเก้าสิบเก้าบาทก็จะได้หงอคงมาอีกตัวนึงก็ปั้นง่ายหงอคงต้องปั้นให้สุดครับเป็นเทพเจ้าเลยแล้วจะโหดมาก อ่ะประมาณนี้นะครับก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ